ผม
เกิดปีเมื่อแม่
ครับ
เจ็ดสิบสี่
ผม
เออปีเดียวกัน
เออ
เออตีกันน้องเมืองบอก ไม่สูงนี่แข่งกันบอก
มันไม่ต้องแห่นะ
เออ
มันไม่ต้องแห่นะ
เขียวลุกมาแล้ว
เออ
อันนี้ยังอยู่นี่
เออ
เขียวยังดีอยู่
เออ
มาแล้วใช่ไหม
เออ
อักจอย
เออ
เออ ผอมลงอีกผอมลงอีกก่อนจะจะก้อนนั้นอันอันเท่าเท่าเข้ากำแขนเอานี่อันอันว่างว่างกำว่างนี่นี่
เออ
ก็ก็ก็พอจอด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 อย่างนี้ละ
เออ
มาเดี๋ยวนี้นี่ได้ได้ขอมือหนึ่งเลย
เออ
ลอยลงไปได้ขอมือ
ลำบนนี้นะ
เออ เออเออ
เออ ลำบนนี้นะ
ย่างได้อยู่
ได้อยู่
ย่างได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อยู่หันละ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 
ไปสิไปสิลงกราบ
บ่บ่ต้องดอกเอาละเอาแค่นี้ละ บ่ต้องอันนั้นเอาแค่นี้พอดีละคนป่วยคนป่วย
สบาย
ฮะ
สบาย
บ่สบายต่างคนต่างบ่สบาย บ่สบายน้ำกันได้จังพอติดกันลงเมืองนะ เอาเป็นผู้นึงสบายผู้นึงบ่สบายตีกันสู้บ่ผู้สบายบ่ได้แล้วเนาะเอออันนี้มันบ่สบายน้ำกันลองเบิ่ง ไป อยู่บ้านไหนก่อนนะ
บ้านละโป๊ก
นาโคกครับ
บ้านหลวงปู่นะ
อยู่ทางไหน
เมืองเลยครับ นาโคกครับ
โอ้เมืองเลยวะ
บ้านนาโคก
หลวงปู่คำนี้เออ
ผู้คำดีบ่
ผม
หลวงปู่ชอบรู้จักบ่
บอกหลวงปู่หลวงปู่คำนี้
หลวงปู่ชอบรู้จักเพิ่นอยู่บ่
ผมอยู่กับหลวงปู่คำนี้
อยู่วังเสียวพุ่ง หลวงปู่ชอบ เมืองเมืองเลย เมืองอันนี้อันนี้เมืองชิบหายนี่มีจังเมืองเมืองชิบหาย เมืองชิบหายมีกี่เมือง
ชิบหาย
โอ้โหจัก มีมีสามเมือง เมืองปากช่อง แล้วก็เมืองวังสะพุง
เออ
เมืองเลยชิบหายสามเมือง ไม่ใช่ปากช่องโคราชปากช่องนี่
เออ
ปากช่องนี่แล้วก็วังสะพุง เลย ชิบหายสามเมืองนี่ เมืองสบายเมืองหยางเมืองสบาย
กายวาจา
เมืองสบายก็มูเมืองหยาง
เออแล้วผม
เมืองหยาง เมืองว่านอน เออสบายเมืองว่านอน
อันหลวงปู่เจ้าค่ะ เขาถ่ายรูปกันแล้วผู้อนุญาตบ่ล่ะเจ้าค่ะ
ไม่ยังก็
อันเขาถ่ายรูปปูแล้วโยมประกาศถ่ายโยมประกาศอนุญาตปูก่อน
ถ่ายไปถ่ายแล้ว
เอาสาธุเจ้าค่ะนึกกล้าถ่าย
ที่ยังไงอย่างเขายังไง บอกอะไรนะอะไรจะล้มมา จะให้นั่งแท่นบอก อย่าลงพอแล้ว เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
สบายจะนั่งลง
สุดยอดเลยตรงนี้
ลงลงแล้วนั่งเดี๋ยวนี้
อัดวิดีโอ
นั่งเดี๋ยวนี้ ไปไหน
ปูมันม่วนนั่งอยู่นี่แหละครับปู
นั่งอะไร
ครับ
ลงลงละ อืม
ลงเนี่ย
อย่าไป ลงไปไหน
ลง
สิไปกราบเพิ่นสิไปกราบ
อะไรอะไรอย่าลง ว่าคือบอกเนี่ยที่แซ่เขียนนี่
อยากกราบ
คนลุก
นั่งอยู่นี่แหละครับ
นั่งนี่นั่งนี่
เป็นยังครับ
กักแล้วกักแล้ว
ครับ
ลงมาบดี
ครับ
เอาบอกกราบแล้วนี่ยกขึ้นกับช่ำนี่ก็พอแล้ว
สบายใจ
เออสบายใจ นี่ก็สบายแล้ว สบายแล้วสบายแล้วนะ
อุ้มอุ้ม
อุ้มเร็ว
ขาขาขา
ขาไปไหน เอาเอาตัวนั้นออก เออ
เขียนไปไกล อืมเขียนไกลๆนะ
นี่มันพอเลย
เออ
พอลงแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ลงแล้ว
ไอไอไอ ไอ I love you
หลวงปู่อยู่ไหน
ฮะ
หลวงปู่อยู่ไหนวัดไหน
อยู่อยู่สกล สกลนคร
วัดไหน
วัดโสธิผล
โอ้
เคยเคยหูจักอยู่ วัดหลวงปู่อ่อนเป็นอย่าง
เออ
สมัยหลวงปู่มั่นคุณนะ
อืม
หลวงปู่มั่นเพิ่นหลวงปู่อ่อนเหมือนที่ตามหลวงเคยหลวงยักษ์อยู่บนหลวงปู่อ่อน
เออ
วัดปานิโคธารามหลวงปู่บานน่ะ
เขาจะเข้ามา
เออจะมันจะอันจะคนบ้านคนกุมภาวะมันจะเงินบ้านเพิ่นน่ะ
อืม
เออมันมันสมัยหลวงปู่มั่น มันติดตามหลวงปู่มั่น อยู่บ้านหนองผือน่ะ
อืม
หลวงที่ตามหลวงปู่มั่นก็จะไปอยู่น้ำหลวงปู่มั่นบ้านหนองผือกับพระเนรก็หลายองค์ก็สิเลี้ยงบ่ไหวก็เลยหาพวกหาพวกนุ่มๆอยู่หันหลวงปู่อ่อน มันก็เอาตัวนั่นแล้วเอาลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ มันก็ถามว่าบ้านใดมันใกล้บ้านน้องโดก แม้บ้านน้องผือแม้บ้านไหนมันใกล้บ้านน้องผือเขาก็บอกว่าบ้านน้องโดกเขาอาศัยได้มันก็เลยมาสร้างวัดอยู่หัน
อืม
หลวงตานี่ก็เป็นเณรน้อย
อืม
อายุ สิบเอ็ดสิบสองปีจบปสี่ก็ไปบวช บวชอยู่วัดบ้านหลวงปู่อ่อนมาอยู่หันก็อายุสิบห้าแล้วบัดนี้
อืม
แล้วมาอยู่นั่นหลวงปู่อ่อนน่ะอายุสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีท่านเห็นหลวงปู่บัตรอยู่สามปี
อืม
อาจารย์บุญเพ่ง
อืม
รู้จักว่าอาจารย์บุญเพ่งทำกองเพลนะ
อืมเออ
รู้จักอยู่เนาะ
เออเป็นได้
เอออาจารย์บุญเพ่งทำของเพนเออเป็นเน่นหลวงปู่มันเวลาหลวงปู่อ่อนพาไปวาหลวงปู่มันก็หลวงหลวงบุญเพ่งเพิ่นก็เฮ็ดอาหารถวายหลวงปู่มันเพิ่นกินทั่วไปบ่ได้มันเป็นฤทธิ์สะดวกทวารเป็นของที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ให้ท้องผูก เอาบอนเอาอีพุกเอียงมาต้มเนี่ยมันของขั้นๆเอาต้มมันจืดแล้วก็ เฮ็ดอาหารถวายหลวงปู่มันไปซอยเพิ่นต้มน้ำมันน้ำอุ่นถวายครูบาอาจารย์เป็นนายพวกนุ่มๆหันก็จะเข้ากับมันไปอยู่หันอยู่นั่นหลวงปู่มันกับหลวงตาบัว หลวงตาวันหลวงปู่หลาหลวงปู่ศรีหลวงปู่เจี๊ยบหลวงปู่คำพ่อหลวงปู่จันสมหลวงปู่อ่อนสาหลวงปู่ทองคำหลวงปู่วิริยังอาจารย์สมสองสมอีกตายไปหมดแล้วที่เรามานี่ ยังเหลือองค์เดียว เป็นไผ่อาจารย์วิริยัง เก้าสิบหกแล้วนุ่มกว่าเขาสมัยนั้น อาจารย์มงคล เออนั่นแหละสมัยก่อนบอกเรา หลวงปู่อ่อนเป็นอาจารย์ของหลวงตานี้ เออหลวงปู่อ่อนเป็นรุ่นพี่หลวงตาบัว หลวงปู่อ่อนหลวงปู่เทพหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ชอบหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝันหลวงปู่หลุยเป็นภาษาเท่ากันเลย หลวงตาบัวกับรุ่นที่หลวงตาเราจะเป็นนี่ละ นี่ เก่า เออ โอ้โห ยังก็ชื่ออะไรก็ลืมไป
ปู่พัน
ท่าน ปู่พันเนาะ
หลวงพ่อนี่เป็นพ่อให้พ่อนาเยอะ เป็นพ่อนาเยอะ ให้นาเยอะ ให้นาเยอะ
บอกมึงลุกหมดจะ ยุกยุกไก่นะยุกยุกไก่ฟังเป็นเสียงเสียงประมาณ
เพิ่นเบาหยังเพิ่นเบาหยัง
ผู้พันเป็นให้นาเยอะ
อ๋อไถนาอยู่ครับไถนาอยู่ครับตอนนั้นครับ
อยู่ให้เลยว่าไถนาเนาะ
ไถนาอยู่ครับ
เสียงเลยนะเมื่อดอก
ครับ
หมูน้อยไปทางไหนหมูน้อยมาฟังเลยว่าแดง
หมูน้อยครับหมูน้อย
มันหมูน้อยน่ะนะมาฟัง
หมูน้อยครับ
มาฟังผู้เลยว่ารู้ บอกอยู่หานาว่าเลยจริงๆเรา ว่าเลยน้ำกันมาฟังนี่หูดิน เลยนะ
ออกการ
ผู้ไถนาอยู่
พาผู้ไปฉันเขานะครับ
เออไม่ให้กินข้าวซ้ำ
ครับเพิ่นอยากมาหาผู้ครับ
โอ้นำมาหาผู้
ดีมอ